การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ เขาชื่อพ่อทองคลัง เป็นคนร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน บ้านของเขาใหญ่โตโออา เครื่องใช้และข้าวของทุกอย่างล้วนมีราคาแพง แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อทองคลังมีมากที่สุด กลับไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เพชรพลอย แต่เป็นความขี้เหนียวที่แน่นหนาเหมือนปราการ ไม่ยอมให้ใครล่วงล้ำ พ่อทองคลังมีนิสัยแปลกประหลาด เขาจะเก็บทุกบาททุกสตางค์ไว้กับตัว ไม่เคยยอมจ่ายเงินเกินความจำเป็น ถึงแม้ว่าเงินนั้นจะมากมายจนแทบไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหน เขาก็ยังต้องการเก็บเพิ่มอีกเรื่อยๆ แม้คนในหมู่บ้านจะยกย่องเขาว่าร่ำรวยที่สุด แต่ก็มีใครหลายคนพูดกันเบาๆว่า เงินของพ่อทองคลังมีค่ามากกว่าชีวิตของเขาเสียอีก พ่อทองคลังมีคนใช้เพียงไม่กี่คน แต่ละคนต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินเดือนเล็กน้อย เขาไม่เคยใจดีต่อพวกเขาแม้แต่น้อย ทุกวันเขาจะนั่งหน้าตู้เซฟของตัวเอง ก้มหน้าก้มตานับเงินทองอย่างตั้งใจ เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้จะร่ำรวยและมีเงินทองมากมาย แต่พ่อทองคลังกลับเหงาเปล่าเปลี่ยว ไม่มีเพื่อนสนิท ไม่มีคนรัก เพราะทุกคนต่างกลัวความขี้เหนียวของเขา วันหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อดำรง เดินทางมาจากเมืองไกล เพื่อมาทำงานเป็นพ่อบ้านให้พ่อทองคลัง ดำรงเป็นคนซื่อสัตย์ มีหัวใจอ่อนโยน และไม่เคยกลัวใคร เขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ความเหงาและความทุกข์ใจของพ่อทองคลัง เขาพยายามพูดคุยกับเศรษฐีผู้ร่ำรวย แต่พ่อทองคลังมักตอบกลับเพียงคำสั้นๆ เช่น ทำงานของเจ้าไป อย่าเสียเวลาคุยกับข้า วันเวลาผ่านไป ดำรงสังเกตเห็นนิสัยขี้เหนียวของพ่อทองคลังอย่างชัดเจน เขาเห็นว่าเศรษฐีเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างไม่ยอมใช้จ่าย แม้กระทั่งกับอาหารของตัวเอง หรือซ่อมแซมบ้าน ดำรงเริ่มคิดว่า ถ้าพ่อทองคลังยังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป วันหนึ่งความมั่งคั่งทั้งหมดอาจไม่เหลือความสุขให้เขาเลย ดำรงจึงเริ่มวางแผนอย่างเงียบๆ เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเศรษฐี เขาไม่อยากให้พ่อทองคลังสูญเสียทุกสิ่งไปเพราะความขี้เหนียว วันหนึ่งเขาจึงขออนุญาตพ่อทองคลังไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร ที่ตลาดดำรงเห็นเด็กกำพร้าคนหนึ่ง นั่งขอทานอยู่ริมถนน ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความหิวโหย ดำรงอยากช่วย แต่เขากลัวว่าเมื่อพ่อทองคลังรู้ เขาจะโกรธ เขาจึงตัดสินใจซื้อนมและขนมให้เด็กด้วยเงินของตัวเอง โดยไม่บอกใคร วันรุ่งขึ้นขณะที่พ่อทองคลังนับเงินอยู่ในห้องทำงาน ดำรงเข้ามาและวางตะกร้าใส่นมและขนมบนโต๊ะ เศรษฐีมองตะกร้าอย่างงุนงง นี่มันอะไร พ่อทองคลังถามเสียงเข้ม ดำรงตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนว่า ข้าเห็นเด็กขอทานข้างถนน ข้าจึงซื้อให้นิดหน่อย พ่อทองคลังตกใจจนลืมก้มลงนับเงิน เขามองตะกร้านั้นด้วยสายตาไม่เข้าใจ แล้วก็หันไปจ้องดำรง เจ้าจ่ายเงินของข้าไปทำไม เขาถามเสียงเข้ม ดำรงส่ายหน้าแผ่ว ข้าใช้เงินข้าครับ ไม่ใช่ของพ่อทองคลัง พ่อทองคลังนิ่งไปหลายวินาที เขารู้สึกแปลกใจที่มีใครกล้าใช้เงินเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ในใจลึกๆ ก็รู้สึกอบอุ่นบางอย่าง เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้ว ตั้งแต่วันนั้น ดำรงเริ่มทำสิ่งดีๆ อย่างเงียบๆ ช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านโดยใช้เงินของตัวเองพ่อทองคลังเริ่มสังเกตเห็น และไม่รู้ตัวเลยว่า ใจของเขาเริ่มอ่อนลงทีละน้อย เขาเริ่มสงสัยว่า เงินทองทั้งหมดที่เขามี อาจไม่ได้มีค่าเท่ากับรอยยิ้มและความสุขของคนรอบข้าง แต่พ่อทองคลังยังไม่รู้ตัวเต็มที่ เขายังหวงเงินของตัวเองอย่างเข้มงวด และบางครั้งก็โกรธเมื่อดำรงใช้จ่ายเพื่อคนอื่น อย่างนั้นในใจลึกๆ เขาก็เริ่มมีความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยมีมาก่อน คือความปรารถนาที่อยากจะให้โดยไม่ต้องหวัง ค่ำคืนหนึ่ง ดำรงเดินไปพบพ่อทองคลังที่ระเบียงบ้าน เงยหน้ามองดาวบนท้องฟ้า และพูดขึ้นว่า พ่อทองคลังครับ ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่คือความสุขและความรักที่เราแบ่งปันให้คนอื่น พ่อทองคลังเงียบไป เขาจับมือของตัวเองที่กำเงินแน่น ๆ และคิดว่าคำพูดของดำรงอาจเป็นความจริง วันต่อๆไป เขาจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยังคงใช้ชีวิตขี้เหนียวต่อไป หรือจะเปิดใจให้โลกภายนอก และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเศรษฐีผู้ขี้เหนียว
เช้าวันรุ่งขึ้น ดำรงตื่นแต่เช้าเพื่อจัดเตรียมอาหารให้พ่อทองคลัง เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเศรษฐีจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะพยายามอย่างไม่ลดละ พ่อทองคลังนั่งอยู่หน้าตู้เซฟ เหมือนกับว่าทุกวันนี้จะต้องเช็คเงินทองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขายังคงเฝ้าคิดว่าเงินที่เขามีจะไม่เพียงพอ และทุกบาททุกสตางค์ล้วนมีค่า แม้จะมีเงินมากมายจนแทบล้นตู้ ดำรง วันนี้ข้าจะไปตรวจสอบตลาดเอง เจ้าอย่ามั่วนะ พ่อทองคลังพูดด้วยเสียงเข้ม ดำรงยิ้มเล็กน้อย ได้ครับพ่อทองคลัง ข้าจะตามไปช่วยท่านเอง เมื่อไปถึงตลาด พ่อทองคลังเริ่มหยิบจับสินค้าทีละชิ้น เขาวัดราคาอย่างละเอียด เปรียบเทียบราคาทุกเจ้าที่ขายอยู่ แต่ละการซื้อขายเขาจะต่อราคาอย่างไม่ยอมลดละ คนขายบางคนถึงกับถอนใจ เพราะไม่เคยเจอเศรษฐีขี้เหนียวขนาดนี้ ดำรงสังเกตการอย่างระมัดระวัง เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตามแม่ของเธอ พร้อมกับถือถุงข้าวสารเล็กๆ ดำรงนึกขึ้นได้ว่า พ่อทองคลังก็อาจช่วยเด็กเหล่านี้ได้ หากเขาเปิดใจ พ่อทองคลังครับ ดำรงเริ่มพูดอย่างระมัดระวัง พวกเด็กๆในหมู่บ้านบางคนไม่มีอาหารเพียงพอ ข้าเห็นแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ เศรษฐีขมวดคิ้ว แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอะไร เงินของข้าไม่ได้มีไว้เพื่อแจกจ่าย ดำรงไม่ถอย เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าไม่ได้ขอเงินพ่อทองคลังหรอกครับ แต่อาจช่วยเป็นวิธีให้พ่อทองคลังลองแบ่งบางส่วน เพื่อให้โลกนี้ดีขึ้น พ่อทองคลังเงียบไป เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนี้มาก่อน เงินสำหรับเขาคือความมั่นคงและความปลอดภัย ไม่ใช่สิ่งที่จะให้คนอื่นได้ง่ายๆ แต่ในใจลึกๆ กลับรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง ระหว่างทางกลับบ้าน ดำรงวางแผนอย่างเงียบๆ เขาซื้อขนมและนมให้เด็กๆทุกวันโดยใช้เงินตัวเอง โดยไม่ให้พ่อทองคลังรู้ จนวันหนึ่ง พ่อทองคลังสังเกตเห็นเด็กๆร้องเพลงและหัวเราะอย่างมีความสุขข้างถนน พวกเขาดูร่าเริงขึ้นนะ พ่อทองคลังพูดกับดำรงด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ครับพ่อทองคลัง ข้าเห็นพวกเขามีความสุขมากขึ้น เศรษฐีเงียบไปหลายวินาที เขานึกถึงเงินที่เขาเก็บไว้ แน่นอนว่าเขาไม่อยากเสียเงินสักบาท แต่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าการเห็นคนอื่นมีความสุขนั้น มีค่าเกินกว่าเงินทองทั้งหมด ไม่กี่วันต่อมา ดำรงชักชวนพ่อทองคลังให้ร่วมกิจกรรมเล็กๆในหมู่บ้าน เช่นการซ่อมบ้านให้ผู้ยากไร้ การแจกข้าวสารให้ครอบครัวที่ลำบาก พ่อทองคลังในตอนแรกยังทำหน้าเคร่งเครียด แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของผู้คน เขาเริ่มรู้สึกพอใจอย่างเงียบๆ นี่มันรู้สึกดีเหมือนกันนะ พ่อทองคลังบอกตัวเองตอนกลับถึงบ้าน แต่ความขัดแย้งในใจของเศรษฐียังคงมีอยู่ เขารู้สึกทั้งความอบอุ่นและความกลัวที่จะเสียเงิน บางครั้งเขาก็นับเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ใช้เกินความจำเป็น แต่เมื่อเห็นเด็กๆและชาวบ้านมีความสุข เขาไม่สามารถปฏิเสธรอยยิ้มเหล่านั้นได้
ดำรงเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆของเศรษฐี เขายิ้มอย่างอ่อนโยน และตัดสินใจเพิ่มความท้าทายเล็กๆ ให้พ่อทองคลัง โดยจัดงานเล็กๆ ในหมู่บ้านเพื่อระดมเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในวันงาน พ่อทองคลังนั่งอยู่มุมหนึ่งของงาน เขามองผู้คนรอบตัว หัวใจของเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง เด็กๆวิ่งมารอบตัวเขา หัวเราะและเรียกชื่อเขา พ่อทองคลังอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เขารู้สึกเหมือนตัวเองมีคุณค่าในโลกนี้มากกว่าที่เคยคิด วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ พ่อทองคลังเริ่มเข้าใจว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองเพียงอย่างเดียว แต่คือการแบ่งปันและสร้างความสุขให้ผู้อื่น แต่เขายังไม่กล้าเปิดใจเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ยังรออยู่ข้างหน้า และดำรงก็รู้ดีว่า การเปลี่ยนแปลงนิสัยขี้เหนียวของเศรษฐีไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องใช้ความอดทน ความใจดี และการชี้แนะอย่างชาญฉลาด เพื่อให้พ่อทองคลังเรียนรู้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อทองคลัง
หลังจากวันงานในหมู่บ้าน พ่อทองคลังเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างช้าๆ เขารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เห็นเด็กๆมีรอยยิ้มบนใบหน้า และผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มเรียกเขาว่า เศรษฐีใจดี ซึ่งทำให้เขาสับสนอยู่ไม่น้อย เพราะเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ยินคำชมแบบนั้น แต่ความขี้เหนียวยังฝังรากลึกในใจของพ่อทองคลัง เขายังลังเลทุกครั้งที่ต้องจ่ายเงินให้ผู้อื่น แม้แต่เรื่องเล็กๆ เขาก็ยังคิดวนไปวนมาว่าจะเสียเงินมากเกินไปหรือเปล่า และบางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าไม่ให้ไป พวกเขาก็ต้องอดอยากอีกครั้ง ดำรงสังเกตเห็นความลังเลนี้ และวางแผนอย่างเงียบๆ เพื่อทดสอบใจของเศรษฐี เขาจึงคิดวิธีทำให้พ่อทองคลังเห็นคุณค่าของการให้โดยไม่บังคับ แต่ให้เกิดขึ้นจากใจจริง วันหนึ่งดำรงเดินเข้ามาหาพ่อทองคลังพร้อมกล่องไม้เก่าๆ พ่อทองคลังครับ วันนี้ข้าจะขอให้พ่อช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดำรงพูดเสียงสุภาพ พ่อทองคลังขมวดคิ้ว เรื่องเล็กๆน้อยๆ เจ้ามีอะไรให้ข้าจ่ายอีกแล้วหรือ ดำรงยิ้มดังบาง ไม่ใช่เงินพ่อทองคลังหรอกครับ แต่เป็นเรื่องของเวลาและความตั้งใจ ข้าอยากให้พ่อเปิดกล่องนี้และเลือกของบางชิ้นไปมอบให้คนที่ต้องการจริงๆ พ่อทองคลังมองกล่องด้วยความสงสัย ข้างในเต็มไปด้วยของเล่นเก่า เสื้อผ้าและข้าวของบางส่วนที่ดำรงเก็บรวบรวมมา เพื่อช่วยเด็กๆและครอบครัวที่ลำบาก
เจ้าอยากให้ข้าทำอะไร พ่อทองคลังถามเสียงเข้ม แต่ในใจลึกๆก็เริ่มมีความสนใจ พ่อเพียงเลือกของที่คิดว่าดีที่สุด แล้วมอบให้ผู้ที่ขาดแคลน ข้าเชื่อว่าพ่อจะทำสิ่งนี้ได้ ดำรงพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อทองคลังนิ่งอยู่สักครู่ เขายกมือสัมผัสของในกล่องแต่ละชิ้น เริ่มคิดว่าอะไรจะเหมาะสมสำหรับเด็กคนนั้น เด็กคนนี้ เขารู้สึกถึงความสุขบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รอยยิ้มของเด็กๆ ปรากฏในใจเขา และทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น เอาละข้าจะทำเอง เขาพูดเบาๆ ดำรงพยักหน้าอย่างดีใจ พ่อทองคลังเลือกของแต่ละชิ้นอย่างระมัดระวัง บางครั้งก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาออกไปมอบของให้เด็กๆในหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งเข้ามากอดและขอบคุณเขาด้วยความจริงใจ ในใจของพ่อทองคลังเกิดความรู้สึกใหม่ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่คือการให้และเห็นความสุขของคนอื่น วันต่อมา ดำรงนำพ่อทองคลังไปพบกับผู้ยากไร้อีกหลายครอบครัว เศรษฐีผู้ขี้เหนียวเริ่มเรียนรู้การแบ่งปันด้วยตัวเอง บางครั้งเขาไม่สามารถยิ้มออกมาได้เต็มที่ เพราะนิสัยเก่าของเขายังฝังอยู่ แต่เขาเริ่มเข้าใจคุณค่าของการให้จากใจ ไม่เพียงแต่เด็กๆ และครอบครัวที่ลำบากเท่านั้นที่ได้รับความช่วยเหลือ หมู่บ้านทั้งหมดเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเศรษฐี ผู้คนเริ่มเข้าหาเขามากขึ้น บางคนขอคำปรึกษา บางคนขอความช่วยเหลือ พ่อทองคลังเริ่มเรียนรู้ว่าการเป็นคนร่ำรวยไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป พ่อทองคลังยังต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและความกลัว บางครั้งเขากลับไปนับเงินซ้ำแล้วซ้ำอีก สงสัยว่าการให้ไปนั้นถูกต้องหรือไม่ บางครั้งเขาก็โกรธตัวเองที่เสียเงินให้ผู้อื่น ดำรงเห็นความลังเลของเศรษฐี แต่เขาไม่เร่งรัด เขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนใจคนไม่สามารถเร่งได้ ทุกอย่างต้องเกิดจากใจจริง และพ่อทองคลังกำลังเรียนรู้ทีละน้อย ไม่ช้าไม่นาน พ่อทองคลังเริ่มเห็นผลของความใจดี เขารู้สึกอบอุ่นและพอใจทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ หรือคนที่เขาช่วยเหลือ บางครั้งเขายิ้มออกมาด้วยตัวเองโดยไม่รู้ตัว ดำรงสังเกตและรู้ว่าการทดลองครั้งนี้สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ความท้าทายที่แท้จริงยังไม่สิ้นสุด เพราะพ่อทองคลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ใหญ่ที่ทดสอบความขี้เหนียวของเขาอย่างสุดขีด ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของชีวิตเขา และนี่คือการเริ่มต้นของ บทเรียนสำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนเศรษฐีผู้ขี้เหนียวให้กลายเป็นคนร่ำรวยด้วยใจจริง หลายเดือนผ่านไป พ่อทองคลังเริ่มปรับตัวได้บ้างกับการให้และแบ่งปัน แม้ใจของเขายังฝังรากนิสัยขี้เหนียวอยู่ แต่ความอบอุ่นใจที่เกิดจากการช่วยเหลือคนอื่นเริ่มเติบโตในตัวเขา ดำรงยังคงเป็นผู้ชี้ทางอย่างอดทน เฝ้าสังเกตและให้โอกาสเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นในหมู่บ้าน แม่น้ำใหญ่ที่ไหลผ่านหมู่บ้านเกิดน้ำหลาก หลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน บ้านเรือนหลายหลังถูกน้ำท่วม เด็กๆต้องหนีตาย ผู้สูงอายุบางคนไม่สามารถเคลื่อนย้ายข้าวของได้เอง หมู่บ้านทั้งหมู่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความทุกข์ยาก ดำรงรีบวิ่งไปหาพ่อทองคลังทันที พ่อทองคลังครับ หมู่บ้านกำลังเดือดร้อนมาก เราต้องช่วยเหลือคนเหล่านี้ พ่อทองคลังมองไปยังน้ำที่ไหลเชี่ยว เขารู้สึกใจสั่น น้ำตาลึกๆของเขาเริ่มไหลออกมา เขาเห็นผู้คนกำลังพยายามปกป้องทรัพย์สินและชีวิตของตัวเอง แต่หลายคนก็ถูกน้ำพัดข้าวของไป เงิน เงินของข้า พ่อทองคลังพูดกระซิบกับตัวเอง เขาเห็นเงินทองที่เขาเก็บไว้ในตู้เซฟ ทุกบาททุกสตางค์เหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเงินนั้นไม่สามารถช่วยใครได้เลย ดำรงเข้าไปใกล้ พ่อทองคลังครับ เราต้องใช้เงินและทรัพยากรทั้งหมดที่พ่อมีเพื่อช่วยหมู่บ้าน อย่าลังเลเลยครับ พ่อทองคลังหยุดนิ่ง เขาเงยหน้ามองดำรงแล้วเห็นความจริงที่ชัดเจน เขาต้องตัดสินใจว่าจะเก็บเงินเพื่อความมั่นคงของตัวเอง หรือจะเสียสละเพื่อช่วยชีวิตผู้คนรอบตัว ในใจของเขาเกิดความขัดแย้งอย่างแรง เขานึกถึงเงินทองที่สะสมมาตลอดชีวิต ความฝังใจเก่าที่บอกว่า อย่าให้ใครเอาเงินเป็นง่าย ๆ ต่อสู้กับความอบอุ่นใจที่เขาได้เรียนรู้จากการให้ในช่วงที่ผ่านมา เจ้า เจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไร พ่อทองคลังถามเสียงสั่น ดำรงยิ้ม ทำในสิ่งที่หัวใจสั่งครับพ่อทองคลัง หากพ่อทำเพื่อผู้อื่น ความร่ำรวยที่แท้จริงจะเกิดขึ้น พ่อทองคลังหลับตาลงสักพักหนึ่ง เขาตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเปิดตู้เซฟ คว้าเงินทองทั้งหมด รวมทั้งข้าวสาร อาหารแห้ง และสิ่งของจำเป็นต่างๆ เราจะช่วยทุกคน เขาประกาศเสียงดัง ดำรงและพ่อทองคลังเริ่มแจกสิ่งของให้ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ เด็กๆวิ่งมารอบตัวเศรษฐี มือของเขาสั่นด้วยความตื่นเต้น แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความสุขลึกๆ ชาวบ้านที่เห็นพ่อทองคลังลงมือช่วยด้วยตัวเองต่างประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยเห็นเศรษฐีผู้ขี้เหนียวทำอะไรแบบนี้มาก่อน บางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ แล้วเรียกเขาว่าเศรษฐีผู้ใจบุญ แต่การช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย น้ำหลากยังคงสูง บางครั้งดำรงต้องช่วยพ่อทองคลังขนสิ่งของ บางครั้งพ่อทองคลังก็เกือบถูกน้ำพัด แต่เขาไม่ถอย แม้ความกลัวและความลังเลจะยังอยู่ในใจ เขาก็รู้ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้สำคัญกว่าตัวเงินทองทั้งหมด ระหว่างการช่วยเหลือ พ่อทองคลังได้เห็นรอยยิ้มและน้ำตาของผู้คนที่เขาช่วยเหลือ เขาเริ่มเข้าใจความจริงชัดเจนมากขึ้น เงินทองแม้มีมากมาย แต่คุณค่าที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปันและช่วยเหลือ หลังจากน้ำลด หมู่บ้านกลับคืนสู่สภาพปกติ ชาวบ้านต่างช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือน แต่พวกเขาไม่ลืมความช่วยเหลือจากพ่อทองคลัง พ่อทองคลังเองก็รู้สึกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความขี้เหนียวที่เคยแน่นหนาเริ่มละลาย ความกลัวการเสียเงินค่อยๆหายไป ดำรงมองเศรษฐีแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เห็นไหมครับพ่อทองคลัง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการให้และการเห็นผู้อื่นมีความสุข พ่อทองคลังยิ้มออกมา เขารู้สึกเบาใจ รู้สึกเต็มไปด้วยความอบอุ่น และครั้งแรกในชีวิตของเขา หัวใจไม่กลัวการเสียเงินอีกต่อไป
หลังเหตุการณ์น้ำหลาก พ่อทองคลังกลับถึงบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบ แทนที่จะนั่งนับเงินเหมือนทุกวัน เขากลับนั่งมองเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งเล่น รอยยิ้มของพวกเขายังคงติดอยู่ในใจเขาอย่างชัดเจน พ่อทองคลังเริ่มตระหนักชัดเจนว่า เงินทองที่เขาสะสมมาตลอดชีวิต มีค่าเพียงครึ่งเดียว ถ้าไม่ได้แบ่งปันและสร้างความสุขให้ผู้อื่น เขานั่งเงียบๆ นึกถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ความอบอุ่นใจที่เขาได้รับจากการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น มากกว่าความสุขจากการเก็บเงินหลายเท่า รุ่งเช้าวันต่อมา ดำรงเข้ามาหาพ่อทองคลังด้วยรอยยิ้มกว้าง พ่อทองคลังครับ วันนี้เรามีสิ่งที่สำคัญจะทำ พ่อทองคลังมองดำรงแล้วพยักหน้า ข้ารู้แล้ว ข้าจะทำสิ่งที่หัวใจสั่ง ดำรงพาเขาไปยังห้องทำงานของเศรษฐี ข้างในเต็มไปด้วยสมุดบัญชีและเงินทองที่สะสมมายาวนาน พ่อทองคลังหยิบสมุดบัญชีเหล่านั้นขึ้นมาดู แล้วพูดด้วยเสียงมั่นคง เงินเหล่านี้มันเป็นสมบัติที่ข้าเก็บมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้ข้าจะใช้มันเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้คน ข้าอยากให้เงินเหล่านี้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพียงแค่เก็บไว้
ดำรงพยักหน้าอย่างดีใจ ถูกต้องครับพ่อทองคลัง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือความร่ำรวยที่แท้จริง พ่อทองคลังเริ่มวางแผนจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในหมู่บ้าน โดยใช้เงินส่วนตัวของเขา รวมทั้งจัดสรรทุนเพื่อการศึกษาให้เด็กๆ และสร้างที่พักพิงให้ผู้สูงอายุที่ไม่มีบ้าน พ่อทองคลังตระหนักว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ หากใช้ด้วยหัวใจที่ถูกต้อง วันต่อมาเขาเริ่มแจกจ่ายเงินทองและทรัพยากรให้กับครอบครัวที่ขาดแคลน เด็กๆวิ่งเข้ามากอดเขาและขอบคุณด้วยรอยยิ้มบริสุทธิ์ พ่อทองคลังรู้สึกอบอุ่นและตื้นตันใจอย่างที่สุด นี่แหละความร่ำรวยที่แท้จริง เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในตัวของพ่อทองคลังเอง ความขี้เหนียวที่เคยฝังแน่นเริ่มละลาย หัวใจเขาเปิดกว้างมากขึ้น เขาเรียนรู้ว่าการให้ไม่ทำให้เขาล้มเหลว แต่กลับทำให้ชีวิตเขามีคุณค่าและมีความหมาย ต่อมาพ่อทองคลังเริ่มจัดกิจกรรมสาธารณะประจำเดือน เพื่อให้ผู้คนในหมู่บ้านได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างคนในชุมชน ดำรงมองพ่อทองคลังด้วยความยินดี พ่อทองคลังครับ ตอนนี้พ่อไม่ได้เป็นเพียงเศรษฐีผู้ร่ำรวยแล้ว แต่พ่อกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยด้วยหัวใจแล้ว พ่อทองคลังยิ้มและพยักหน้า ข้ารู้แล้ว ข้าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมีความสุขแบบนี้ เงินทองเพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างรอยยิ้มให้ใครได้ แต่การให้ การแบ่งปัน มันทำให้ข้าเข้าใจชีวิตจริงๆ เวลาผ่านไป หมู่บ้านค่อยๆ กลับสู่ความสงบและความเจริญ พ่อทองคลังยังคงเป็นเศรษฐีผู้ร่ำรวย แต่คราวนี้เขาเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญเต็มตัว ไม่เพียงมีเงินทอง แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความสุขที่แท้จริง เด็กๆเรียกเขาว่า พ่อทองคลังใจดี และผู้ใหญ่ต่างเคารพเขาอย่างแท้จริง พ่อทองคลังไม่เพียงแต่สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง แต่ยังสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของผู้คนรอบตัวด้วย ในที่สุด พ่อทองคลังเข้าใจอย่างเต็มที่ว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินทอง แต่คือการให้และสร้างความสุขให้ผู้อื่น เขายิ้มออกมาอย่างสงบและพอใจ รู้ว่าชีวิตของเขาไม่เพียงแต่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน แต่เต็มไปด้วยความหมายและคุณค่าแท้จริง และตั้งแต่นั้นมา เศรษฐีผู้ขี้เหนียวก็กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่หมู่บ้านจะจดจำไปตลอดกาล